เรื่อง งานคอนเสิร์ตของแอน ร้านอยู่ที่ไหนครับร้านอยู่ที่โรงแรมของผมเองครับผมอยู่หลังโรงแรมแต่ว่ามันจะเข้าถนนด้านข้างโรงแรมนะครับถนนด้านข้างตรงนี้เข้ามา ครับผมถนนด้านข้างมองหันเข้ามา วันนี้ก็มีพี่ๆจากคณะ จากสำนักวิทยาบริการนะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามแบบมาหลอดใหญ่เลยห้าสิบแก้ว แล้วก็แฟนคลับบ้านแนนเหลิมอีกสามสิบแก้วนะครับขอบพระคุณครับผม เปิดขายบัตรแอนบอยใหม่วันไหนคะตอนนี้ จะขออนุญาตบอกพี่น้องแบบนี้ว่า ของแอนบอยใหม่เนี่ย คงจะต้องได้เลื่อนออกไปครับเพราะว่ามันจ่อกับเปิดฤดูกาลเพราะผมเปิดฤดูกาลยี่สิบเจ็ดก็คือคิวใหม่ก็มีว่างยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะพอดียี่สิบห้าก็มีงานคอนเสิร์ต ช่วย คอนเสิร์ตช่วย โรงพยาบาลขอนแก่น วันที่ยี่สิบห้าก็เลยได้ จองคิวใหม่วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งในยี่สิบสี่ตอนนี้ก็คงเป็นไปได้ยากเพราะมันก็สิไปจ่อมันเป็นช่วงซ้อมใหญ่แอนก็ต้องมาซ้อมใหญ่สำหรับวงใหญ่นะครับเพราะว่าวงใหญ่เขาเปิดวงวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็รอซื้อบัตรเปิดฤดูกาลเลย เพราะว่ามันคงทำงานไม่ทัน ประเด็นคือไม่อยากให้ผลงานวงใหญ่เสียวันมือแรกเนี่ยมันต้องชัวร์มันต้องเป๊ะทุกอย่าง นะครับ เพราะว่า คือถ้ามันพลาดอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ว่าเหตุผลหนึ่งสองสามมันบ่สามารถที่สิมีเหตุผลหรืออีหยังใดคันคนวิจารณ์ไปแล้วนะครับมันเป็นมือแรกซึ่งซึ่งวงใหญ่มันสำคัญกว่าทุกทุกอย่างแม่นบ่ครับ วงใหญ่ในในในขณะนี้ชั่วโมงนี้ สิ่งที่มันโฟกัสก็คือผลงานของวงใหญ่เพราะว่าออกมามือแรกทุกอย่างมันต้องชัวร์ถ้ามันบ่ชัวร์ปุ๊บได้รับคำวิจารณ์ปั๊บนี่เฮาสิไปนำอธิบายเป็นรายบุคคลจังซี่ก็บ่ได้บางคนก็บ่ได้เข้ามาฟังคลิปพร้อมกันบ่ได้มาฟังคำอธิบายพร้อมกันอีหยังเสียก็ คิดว่าจังใดเราเพิ่นก็เว้าไปจังซั่นแหมครับมันมันมันสิเสียหลายก็ได้ผมก็เลยต้องขออนุญาต อ่าเรียนพี่น้องแฟนคลับว่าขอเลื่อนจากวันที่ยี่สิบสี่ที่ผมได้กำหนดบอกว่าจะมีการไลฟ์สด แอนบอยใหม่นะครับเลื่อนไปก่อน นะฮะที่สำคัญตอนนี้อยากให้แม่ๆพี่ๆทุกๆคนนะครับที่เป็นแบบแฟนคลับของแอนด้อมแอนรีบจองตั๋วเลยรีบจองบัตรเพราะว่าบัตร วี ไอ พี นะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เราจะจัดที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเดอะมอลล์บางกะปิวันที่เท่าไหร่นะครับ แฟนพันธุ์แท้ผู้ใดจำได้จัดสองรอบนะครับสองวันวันละหนึ่งรอบ สองรอบสองวันวันละหนึ่งรอบนะครับ ช่วงบ่ายพี่น้อง standby เลยที่เดอะมอลล์บางกะปิสะดวกใครไปก่อนไปตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองไปกินข้าวไปช้อปปิ้งไปอะไรรอก็ได้ใช่ไหมครับ เปิดขายกลุ่มปิดมันเปิดวงได้แล้วค่ะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแอดนิวช่วงนี้แอดนิวกำลังงานงานก็หนักเลยครับวันนี้เจ้าภาพแอนก็โทรเข้าเยอะโทรเข้าเยอะแล้วก็เข้ามาทำสัญญาสี่งานการที่บอกว่าวันนี้เจ้าภาพทำสัญญาสี่งานนั้นไม่ได้หมายความว่ามีแค่สี่สายนะครับ เจ้าภาพโทรมาเนี่ยบ่ต่ำก็ยี่สิบสามสิบสาย แต่ที่สรุปกันได้ได้วันได้เวลาตรงกันแอนว่างรับงานได้และคุยราคาคุยทุกอย่างได้นี่ได้สี่งานมือนี้ของแอน แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้บอกว่า วันนี้จะมีโทรศัพท์มาแค่สี่สายเนาะ ยี่สิบสามสิบสายนะครับพี่นิ้วแล้วก็ ทั้งต้องทำงาน artwork ปีนี้เราจะ wrap รถใหม่ทั้งหมดด้วยเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้ wrap ปีที่แล้วมีแต่ wrap รถสปอนเซอร์นะครับรถเครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบแล้วก็รถของซิตรา แต่ปีนี้เรา wrap ทั้งหมดเลยนะครับบริษัทให้งบมามันจะได้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากๆนะครับเวลาคาราวานของเฮารถบรรทุก ปีนี้ตีไว้ยี่สิบเจ็ดคันทั้งหมดคาราวานเนี่ย เวลาเดินทางนี่ครับขึ้นเหนือล่องใต้มันก็ผ่านหูผ่านตาประชาชนทั้งหลายไป ถ้าเฮาแลบรถให้มันสวยงามเป็นระเบียบมันก็น่าสนใจคนเหลียวเบิงกสิเห็นก็จะรู้จักมันก็เป็นการตลาดการประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่ง